สวัสดีค่ะทับทิม อัญรินทร์ค่ะ
Mencintai demo memang buat ambo gila.
ภาษาที่ใช้ร้องก็คือภาษา
ภาษามาลายู
บทบาทใหม่นักร้องในค่ายเพลงดังที่มาเลเซีย
โปรเจกต์นี้ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ในใจเรานะคิดว่าใหญ่แล้วนะถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จโครงการนี้สำเร็จจะทำโครงการที่ใหญ่ขึ้นตามลำดับ
นี่คือตัวจริงเสียงจริงนะคะ เข้ากินหรูหลักร้อยของเรากับเมนูที่มีชื่อว่า
ไก่ตุ๋นซีอิ๊วพุทราจีนค่ะ
เวิร์กพอยต์ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุข สร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไร ให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้น ก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ค่ะ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของนางเอกสาวสวยมากความสามารถ เป็นขวัญใจของพระเอกรุ่นใหญ่หัวใจหล่อที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นศิลปินเดี่ยวในต่างประเทศอีกด้วย โอ้โห อะไรจะเก่งขนาดนั้น ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเธอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม นางเอกสาวสวยหัวใจใหญ่ที่มาพร้อมกับความสามารถครบเครื่อง ทับทิม อัญรินทร์ นอกจากฝีมือการแสดงที่การันตีด้วยรางวัลมากมาย ยังเป็นถึงเจ้าของเหรียญทองไอซ์สเก็ตลีลา แถมตอนนี้ยังโกอินเตอร์ขึ้นแท่นศิลปินเดี่ยวประเทศมาเลเซียอีกด้วย แล้วมุมอิ่มสุขอะไรกันนะ ที่เติมเต็มพลังให้กับเธอคนนี้ ขอบอกเลยว่าอลังการทุกมุม ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทับทิม อัญรินทร์ค่ะ มุมอิ่มสุขของที่บ้านทับทิมนะคะ ไม่พูดถึงมุมนี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือ ที่เลี้ยงแมวของทับทิมค่ะโอ้โหอุปกรณ์ครบครันมากๆเลยนะคะ ดูจากข้างหลังอันนี้จะเป็นคอนโดแมว อันนี้ก็จะเป็นที่ลับเล็บนะคะ แล้วก็จะมีกรงอยู่ด้านนู้นมีกระบะทรายอยู่ด้านหลังนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่สร้างความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เรากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนะคะ เราได้มาเล่นกับน้องที่ห้องนี้มันเหมือนเราได้เติมพลังได้แบบมายิ้มมาหัวเราะกับความน่ารักของเขานะคะ ก็เลยเป็นมุมที่มีความสุขมากๆของบ้านอีกมุมหนึ่งเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือมุมอิ่มสุขของบ้านทับทิมอีกมุมหนึ่งค่ะ เป็นมุมของสะสมของทับทิมนะคะ เป็นของที่แบบมีมูลค่าทางจิตใจมากๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ทับทิมอยากจะแนะนำแล้วก็ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยก็คือชั้นบนนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Polly Pocket ค่ะ ทุกรุ่นที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ไม่มีแล้วไม่มีขายแล้วเราหาซื้อไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็เลยยิ่งเป็นของที่เราต้องเก็บสะสมไว้แบบอย่างดีที่สุดเลยค่ะ และนี่ก็คือมุมอิ่มสุขของบ้านทับทิมค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะทับทิมจะไปรายการบ้านอิ่มสุข จะไปเจอกับพี่ปอนะคะทับทิมกับพี่ปอจะไปทำอะไรกัน ไปดูกันนะคะ
โอ้โห เรียกว่ามุมอิ่มสุขน่ารักคิ้วๆเหมือนเจ้าของเลยนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องทับทิม อัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปอ สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีทุกคนนะคะ
้ น่ารักจังเลยอ่ะทำไมถึงชอบสะสม Polly Pocket เนี้ยคะ
ทับทิมว่ามันเป็นของเล่นที่มันกระจุ่มกระจิ๋มดีอะค่ะพี่ปอคือมันเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆเนี่ยไซส์ประมาณนี้เองค่ะ
ค่ะ ชิ้นเล็กนิดนึงอะนะคะ
ชิ้นเล็กมากใช่ค่ะ
แล้วเขาอิ่มสุขยังไง
เราอะใช้เวลาอยู่กับเขานานมากค่ะหลายปีมากๆนะคะพี่ปอแล้วกว่าทิมจะได้มาแต่ละชิ้นนะคะมันไม่ง่ายเลย
ค่ะ อ๋อมีที่มาอีก
มีที่มาเพราะว่าเราจะขอคุณพ่อคุณแม่ซื้อของเล่นคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ใช่แบบสายเปย์ที่จะซื้อทุกอย่างแต่ให้เรารู้จักแบบว่าเก็บ
อืม อา
ออมแล้วหาโอกาสสำคัญกว่าที่จะซื้อได้เนี่ยมันก็เลยแบบเป็นที่มากว่าจะสะสมได้เยอะขนาดนี้มันใช้เวลามากค่ะ
อา แล้วก็เต็มไปด้วยความรักความอดทนความเพียรพยายามของเราอีกจากมุม Polly Pocket ไปที่มุมน้องแมวบ้างอิ่มสุขกับน้องแมวน้องแมวชื่ออะไรคะ
ค่ะ เยอะมากเลยค่ะพี่ปอทั้งหมด
จำไม่หวาดไม่ไหวเหรอ
15ตัวสมาชิก 15ตัวที่บ้านค่ะ
15 ตัว แล้วตั้งชื่อหรือเปล่าคะ
ตั้งชื่อค่ะมีชื่อทุกตัวเลย
แล้วคุณจำได้
จำได้ล่าสุดค่ะได้มาจากโครงการวิ่ง
อ๋อ
ของพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะที่แบบพี่ท็อปกับพี่ไทยเขาไปวิ่งแล้วเขาก็เจอน้อง
ค่ะ พี่ๆทั้งสองก็เอามาให้น้อง
โดนน้องแมวตกทั้งบ้านเลยค่ะ
ค่ะเอาเป็นทาสแมวเข้าใจได้แต่เป็นทาสรักนี่สิคะ
<chuckles> อุ๊ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับการเปิดตัวอย่างพิเศษเลยจริงๆกับความรักที่มีกับทางพี่ไทยนะคะตอนนี้ล่าสุดเป็นยังไงบ้างล่าสุดอัปเดตกันหน่อย
ขอบคุณค่ะ ก็ happy ค่ะนี่ก็คือเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดที่ไปโครงการของพี่เขาที่ได้น้องแมวมาเนี่ยแหละค่ะที่เป็นแบบวิ่งระดมทุน
อา ค่ะแต่ทำไมน้องทับทิมถึงได้กล้าตามพี่เขาไปทุกที่ทุกทางจนกลายเป็นจิตอาสาเสียเองเนี่ยค่ะ
คือพี่เขาอะถ้าเกิดว่าเวลาเขาไปทำงานที่ไหนเจอใครอะไรเงี้ยเขาดูว่าอุ๊ยหน่วยก้านพอใช้ได้
อืม
น่าจะลงพื้นที่ได้ไม่ได้แบบว่ากลัวลำบากหรือเป็นสายลุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชวน
ใช่เพราะมันต้องลุยมากๆ ก็เรียกว่าจากลานสเก็ตกลายเป็นพื้นที่กว้างไปช่วยเหลือผู้คนในวันนั้นถ้าย้อนไปเนี่ยโอ้โฮเป็นเจ้าหญิงเลยนะคะเล่นสเก็ตแล้วได้เหรียญด้วยนะคะ
<chuckles>
เอาจริงเอาจังมากๆ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นกีฬาที่ทีมชอบและยังคงชอบอยู่นะแต่อาจจะด้วยปัญหาเรื่องสุขภาพของเราต่างๆโดยเฉพาะเรื่องข้อเท้าอะค่ะที่
อืม ค่ะ อา
ต้องดูแลรักษานิดนึงก็เลยอาจจะเป็นแบบช่วงนี้ต้องหยุดไปอะค่ะเพราะว่าคุณหมอก็แจ้งไว้ด้วยว่าไม่อยากให้ไปเล่นหนักแล้ว
อืม ก็เลยจะต้องปรับวิธีการทำงาน ปรับความรู้สึกนึกคิดก็เลยต้องห่างไอซ์สเก็ตไป
ต้องปรับหน่อยค่ะ ใช่ทุกวันนี้แบบว่าเดินผ่านรองเท้าไอซ์สเก็ตแล้วแบบมองตาปิบๆ <chuckles>
กลายเป็น อืม แต่มีอีกหนึ่งมุมที่โอ้โฮเรียกว่าตอนนี้ทุกคนจับตาเป็นพิเศษกับบทบาทใหม่ศิลปิน นักร้องในค่ายเพลงดังที่มาเลเซีย
เป็นบทบาทนักร้องเต็มตัวอย่างนี้ดีกว่าค่ะเป็นแบบศิลปินนักร้องเต็มตัวแล้วกับผลงานที่เป็นโซโล่ซิงเกิลแรกในชีวิตเลย
โอ้โฮ มีชื่อเพลงว่า
Baler Baler ค่ะ
ตัวอย่างสักนิดหนึ่งค่ะให้กับบ้านอิ่มสุขของเรา
<laughs> Mencintai demo memang buat ambo gila.
โอ้โฮเสียงใสเพราะมากๆแล้วความหมายเพลงแปลว่า
จริงๆเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับความรักค่ะที่แบบว่าเราอาจจะแบบว่าผิดหวังในความรักไม่ได้แบบว่าสมหวังแต่ว่ามันจะเป็น feel แบบสนุกสนุกตลกขำๆค่ะ
ภาษาที่ใช้ร้องก็คือภาษา
ภาษามลายูค่ะ
มาลายูเลยโอ้โฮก็เป็นอีกหนึ่งมุมหนึ่งมิติที่เซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้เพลงของน้องทับทิมนั้นดังๆๆปังๆๆสุดๆไปเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่ปอฝากด้วยนะคะ
เอาละค่ะชีวิตของคนหนึ่งคนนะคะที่มีอะไรเข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้คนหรือเรื่องราวต่างๆมาทดสอบจิตของเราเสมอเนี่ยแล้วก็ยังจะมีอะไรที่มันพลิกผันผกผันได้บ่อยๆเนี่ยหลายๆคนก็จะมองว่าอุ๊ยนี่คือชะตาฟ้าลิขิตหรือเปล่าของน้องทับทิมคิดยังไงคะ
เราคิดแต่สิ่งดีๆอะค่ะทำดีเข้าไว้ยังไงสิ่งดีๆก็เข้ามาหาเราเองแล้วเราพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ดีให้เจอสังคมดีๆเจอคนดีๆมิตรดีๆเพื่อนดีๆแค่นั้นล่ะค่ะทิมว่ามันจะช่วยดึงดูดมันจะเป็นเหมือนแรงพลังดึงดูดเป็นแม่เหล็กที่ดูดสิ่งดีๆให้กับเรา
อืม นี่พลังบวกนะคะต้องพลังบวกเข้าไว้แล้ววันนี้เตรียมที่จะมาถามอะไรอาจารย์พรหมยานคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ทิมอะอยู่ในช่วงที่แบบว่าลุยงานเต็มที่ใช่ไหมคะเราก็สนใจในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
อาใช่แล้ว โอ
เป็น้แบบว่าใหม่นะจริงๆต้องบอกว่าทิมเป็นน้องใหม่สำหรับธุรกิจนี้มากๆเลยก็เลยอยากจะฝากคำถามไปถึงอาจารย์ค่ะอยากจะถามว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของที่ดินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเปรี้ยงไหมจะบูมไหมเพราะว่าอาจจะด้วยเหตุการณ์ภัยธรรมชาติอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็เลยอยากจะทราบแนวทางว่าแบบเอ๊ะต่อไปในอนาคตจะบูมหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ อยากรู้ด้วย
อยากรู้ด้วยใช่ไหมคะใช่
อยากรู้ด้วยค่ะแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆบ้านอิ่มสุขก็ต้องอยากจะรู้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอดใจรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบพร้อมๆกันกับอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของน้องทับทิม
ค่ะ
จะให้น้องทับทิมตัดสินใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิต
บ้านอิ่มสุข ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของน้องทับทิม พร้อมฟังคำตอบนะคะ
พร้อมมากเลยค่ะ
พบกับอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอครับคุณทับทิม อัญรินทร์นะครับรวมถึงผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะในช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ อยากจะทราบเรื่องของอสังหาริมทรัพย์น้องทับทิมมีข้อสงสัยว่าจะเปรี้ยงอยู่หรือไม่ในปีนี้ แล้วถ้าน้องทับทิมจะประกอบธุรกิจนี้จริงๆ
ค่ะ
ทำได้ไหมช่วยดูดวงให้หน่อยค่ะ
การทำอาชีพนะฮะอสังหาริมทรัพย์แถวแถวไทรน้อยเนี่ยเราจะกังวลว่าจะสำเร็จไหมดูจากไพ่พรหมญาณอีกทีนะเพื่อเป็นการตอกย้ำความชัดเจนของสิ่งที่อยากจะทำนี่เห็นไหมฮะไพ่กามเทพเนี่ยถ้าเกิดทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและที่สำคัญได้รับการช่วยเหลือจากคนรักครอบครัวให้การสนับสนุนเนี่ยก็เชื่อว่าไพ่กามเทพจะให้คุณในเรื่องของการที่โครงการนี้จะได้รับการบอกต่อการขายก็จะมีคนแนะนำเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่ามีคนรักเอ็นดูในการทำให้ธุรกิจนี้เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆตามลำดับไพ่พระอินทร์นะครับโปรเจกต์นี้ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ในใจเรานะคิดว่าใหญ่แล้วนะถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จโครงการนี้สำเร็จจะทำโครงการที่ใหญ่ขึ้นตามลำดับแต่แน่นอนครับโครงการแรกเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่ง่ายไพ่ใบถัดมาเนี่ยคือไพ่พระโคนนทิโครงการแรกถ้าทำเนี่ยจะเหนื่อยมากและอาจจะไม่ได้ส่งผลในเรื่องกำไรเท่าที่ควรก็หมายความว่าอาจจะไม่ได้แบบกำไรเป็นเงินถุงเงินถังอะแต่จะเป็นกำลังที่เป็น connection การได้รู้จักผู้คนการได้รู้จักประสบการณ์ในการเริ่มต้นที่ดีถือว่าประสบความสำเร็จดีในการเริ่มต้นครั้งนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะโอ้ก็ฟังคำตอบแล้วก็ใจชื้นนะคะ
โอ้ ค่ะ
เหมือนเติมได้เติมไฟให้กับคนที่แบบว่าอยากจะลุยธุรกิจ
ค่ะใช่ไหมโอ้โหเราต้องจับไว้นะคะต้องเกาะไว้นะคะอาเทียมเศรษฐีนี
ก็ ไม่หนูต้องดึงพี่ปอพี่ปอต้องมาช่วยหนูอย่างนี้
เศรษฐีนีที่ดิน เศรษฐีนีที่ดินสาธุสาธุขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ่ะนั่นคือเรื่องของความเชื่อตอนนี้ได้เวลาเล่นเกมสะท้อนตัวตนแล้วค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย
แน่นอนเพราะว่าตอบปุ๊บรู้ปั๊บอ้าวตัวจริงน้องทับทิมเป็นแบบนี้นี่เองพ
อ่า
ร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยกับเลือกออกเลือกเข้าอินเอาสร้างสุขค่ะ
โอ้โห ถึงจะตื่นเต้นแต่ก็พร้อมลุยกับเกมของเราแล้วใช่ไหมล่ะคะสาวทับทิม อยากรู้แล้วว่านางเอกมากความสามารถคนนี้จะรับมือกับการล้วงลับตัวตนของเราได้หรือเปล่านะ
เริ่มกันเลยนะคะกับคำถามแรกเลือกออกก่อนค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะให้น้องทับทิมตัดสินใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตจะเลือกอะไรนะคะระหว่าง Polly Pocket แสนรักแสนหวง
โห
กับ รองเท้าไอซ์สเก็ตคู่ใจ
เฮ้ยพี่ปอทำไมพี่ปอแบบว่าเลือกแบบ
นี
choice ให้หนูแบบว่าเครียด่มากเลยอ่ะ
เพราะว่าต้องสำคัญทั้งคู่ทีนี้ต้องตัดใจแล้ว
ถ้าหนูเลือกหนูขอเลือกทิ้งรองเท้าไอซ์สเก็ต
อุ้ยทำไมอะคะเขาเคยพาเราไปได้เหรียญมานะคะ
เขาเคยพาเราไปค่ะใช่แต่ว่าหนูมีหลายคู่ไง
ในความหมายที่ให้เล่นเกมคือออกทุกคู่
อุ๊ยแต่ว่าไม่เป็นไรมันยังเป็นของที่มันยังสามารถหาใหม่ได้แต่ว่า
<laughs> จริงเหรอ
Polly Pocket มันหาไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ
อ๋อ อันนั้นไม่ได้เลยใช่ไหมไม่มีใครผลิตแล้ว
ถ้าทิ้งแล้วคือหายไปเลยจากชีวิตเราเลย
ไม่มีเลย น้องเรียนคิดว่าคนเราทำไมถึงต้องมีของสะสมด้วยอะคะ
ถ้าทิมว่ามันช่วยเติมพลังเพราะว่ามันคือความชอบการที่เราจะสะสมอะไรได้สักอย่างหนึ่งแล้วแบบ crazy กับมันชอบกับมันรักมันจริงๆอ่ะเราต้องทุ่มเท
ใช
ทุกอย่างให้กับเขาเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับพลังกลับมาด้วยเช่นกันนะคะ
่ แล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา เอาละค่ะเมื่อสักครู่เลือกออกตอนนี้เลือกเข้าเลือกเข้าคือได้มาแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าจะให้น้องทับทิมเลือกรูปภาพไปติดไว้ที่ผนังบ้านจะเลือกรูปภาพอะไรนะคะระหว่างภาพของแมลงปอบินน่ารักน่ารักสดชื่นสดใสนะคะกับทุ่งดอกไม้เลยนะคะกับภาพของดวงดาวจักรวาลกาแล็กซี่เลยค่ะ
อืม จริงๆมันก็เป็นภาพที่สวยงามทั้งคู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นแบบอย่างเงี้ยทับทิมขอเลือกเป็นดวงดาวดีกว่า
ค่ะ เหตุผลคือ
เพราะว่าทับทิมเป็นคนชอบดูดาวตั้งแต่เด็กค่ะ
พี่ปอชอบดูดาวเหมือนกันนะคะตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
พี่ปอมีแผนที่ดูดาวไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะอ๋อแต่คุณมีเหรอคะ
เนี่ย หนูมีนะหนูมีทั้งเป็นแบบที่เป็นแผ่นกระดาษแล้วก็ที่มีแบบโหลดใส่ในแอปพลิเคชันมือถือตอนนี้ที่มันสะดวกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราไปแคมปิ้งมันก็จะอยู่นอกเมืองใช่ไหมคะเราจะมองเห็นดาวมีกลุ่มดาวนั่นกลุ่มดาวนี้
อุ้ย อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ อุ้ย
ดาวลูกไก่มองง่ายสุดเลยค่ะ
เห็นชัดเนาะแล้วความดาวตรงนั้นอิ่มสุขกับเรายังไงคะ
ถ้าทิมว่ามันทำให้เราได้จินตนาการอะไรหลายๆอย่างอะนะคะบางทีอะเราดูตามแผนที่มันไม่เห็นตามนั้นเพราะว่าอาจจะด้วยแบบว่าเอ๊ะสภาพท้องฟ้าที่มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่แต่มันได้ต่อยอดจินตนาการให้กับเรา
ค่ะ ถ้าต่อมจินตนาการของเราถูกกระตุ้นจุดประกายขึ้นมาก็จะสามารถต่อยอดพัฒนางานของเราได้อีกนะคะสุดยอดจริงๆเพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เอาล่ะจากเล่นเกมเราจะย้ายไปที่ห้องครัวนะคะปกติเข้าครัวบ่อยไหม
เข้าค่ะ <laughs> เป็นลูกมือให้กับคุณแม่ค่ะพี่ปอ
อุ้ยแม่สีเรือน โอ้ยน่ารักมากๆค่ะเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ปลายจวักนะคะพี่ไทยจะได้ไม่ต้องไปไหนนะคะเพราะฉะนั้น
<laughs>
วันนี้เตรียมเมนูพิเศษไว้ให้ค่ะกับเมนูที่มีชื่อว่าไก่ตุ๋นซีอิ๊วพุทราจีน
ว้าว
ชื่อยาวนิดนึงแต่ทรงพลังเอาไว้แบบว่าไปบำรุงสุขภาพให้กับที่บ้านได้เลยนะคะเดี๋ยวตามให้กำลังใจน้องทับทิมต่อช่วงหน้ากินหรูหลักร้อยณบ้านอิ่มสุขค่ะ
อืมดีเลยค่ะ ไปค่ะมาตามเชียร์ทับทิมด้วยนะคะ
มาเลย
มาเลย
มาเลยโอ้โหนี่คือเพลงของน้องทับทิมตอนนี้มาเลยมาเลยค่ะทำกินหรูหลักร้อย
มาเลย เลยค่ะ ตอนนี้คือกวักมือว่าเดี๋ยวเรากำลังจะทำอาหารกันแล้วนะคะ
บ้านอิ่มสุข ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับสาวทับทิม อัญรินทร์ อ้าว เขาเรียกว่าถ้าจบสมศักดิ์ศรีเหรียญทองไอซ์สเก็ต
ไอสเก็ตใช่ไหมคะ
เมื่อกี้หมุนขาคู่นะหนูยังไม่ได้หมุนขาเดียวเลย
เพราะนั้นนี่คือตัวจริงเสียงจริงนะคะเข้ากินหรูหลักร้อยของเรากับเมนูที่มีชื่อว่า
ไก่ตุ๋นซีอิ๊วพุทราจีนค่ะ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ว้าวว้าวอะไรกันคะเนี่ยเปิดตัวมาแบบน่ารักสดใสหัวใจสีชมพูจริงๆเลยนะคะสาวทับทิมอยากเห็นแล้วว่าแม่สีเรือนที่เข้าครัวไปเป็นลูกมือคุณแม่ประจำจะเนรมิตเมนูไก่ตุ๋นบำรุงสุขภาพออกมาได้น่ารับประทานขนาดไหนไปจดสูตรตามได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกเลยค่ะ
บาเลบาเลบาเล
โอ้โห ออกเสียงยังไงนะคะออกเสียงไง
บาเลอร์ค่ะบาเลอร์บาเลอร์บาเลอร์
โอ้โหนี่คือเพลงของน้องทับทิมตอนนี้มาเลยมาเลยค่ะ
ตอนนี้คือกวักมือว่าเดี๋ยวเรากำลังจะทำอาหารกันแล้วนะคะ
ทำกินหรูหลักร้อยนะคะแต่ท่าน่ารักมากเลยเนาะและทำง่ายด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยไก่ตุ๋นฉบับแบบบาเลอร์บาเลอร์จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะเริ่มจากนี่เลยน่องไก่ติดสะโพกชิ้นใหญ่มากค่ะเห็นไหมคะ
โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องสดด้วยนะคะอ้าวไก่พร้อมแล้ว
ค่ะ
อ้าวเริ่มกันเลยค่ะนำไก่ลงไปใส่ในกระทะนะคะวางเรียงลงไปเลย เอาละค่ะเรียบร้อยจากนั้นก็นำเห็ดหอมแล้วก็น้ำเห็ดหอมที่เราแช่กันไว้เนี่ยนะคะเทลงไปทั้งหมดเลยค่ะหนึ่งชาม
พร้อมกันเลยนะคะถ้างั้น
ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะใช้น้ำดื่มคุณภาพตราสถานีรักโลกค่ะที่มีพี่แซคอยู่ตรงนี้
ขวดน่ารักมากเลย
360 องศานะคะ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วเปิดเตาแก๊สเลยนะคะ ใช้ไฟแรงได้เลยจากนั้นเราก็จะใส่รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ดลงไปค่ะ ตามด้วยชุดยาจีน
ค่ะ
ใส่ลงไปเลย และพุทราจีนค่ะ
ค่ะ
จากนั้นเติมเกลือป่นลงไปค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ
นี่
และน้ำตาลกรวดอีก1ก้อน
ใส่ไปเลย
ถึงคิวของน้ำมันงานะคะและเหล้าจีน
ต้องเชียร์ก่อนไหมคะ
นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะคุณขา
ค่ะ
นั่นก็คือการปรุงรสชาติให้อร่อยนะคะ
ว้าวอันนี้คือแบบที่สุดเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะและเราจะใช้นี่เลยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวขวดนี้นะคะปรุงอะไรก็อร่อยอร่อยต้องซอสหอยนางรมตราแม่ครัวขวดนี้เลยค่ะเราจะใช้ประมาณ6ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองขวดนี้เพิ่มความกลมกล่อมหอมอร่อยมากๆเลยค่ะเราจะใช้ประมาณ4ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
โอ้นี่กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะคะพี่ปอ
ใช่แล้วยังไม่ทันไรเลยกลิ่นหอมมาแล้วเตะจมูกเลยนะคะตอนนี้เราจะใช้เวลาในการตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเพราะฉะนั้นก็รอสวยๆไปนะคะ
ได้กลิ่นแล้วอ่ะ โอเคค่ะ อ้าวต้องสวยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่รอสวยๆค่ะ
อืม โอ้ยน้ำซุปแบบว่า
ที่สุดของที่สุดเรียบร้อยแล้วปิดเตาแก๊สเลยและแล้วก็ได้เวลาจัดจานหรูกันค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ เย้ พร้อมมากค่ะพี่ปอ
เอาเลยลุยเลยค่ะโชว์ฝีมือเลยนะคะอุ้ยเนื้อไก่เปื่อยมากนางเอกของเราจัดจานหรูค่ะท่านผู้ชมค่ะอุ้ยจะหรูยังไงเนี่ยมีวิธีการ
ลุยเลยนะคะ <laughs>
เก่งจุงเบยโอเค โหน่ากินมากเอาปิดท้ายด้วยผักชีหน่อยค่ะ
ว้าว ด้วยผักชีได้เลยค่ะ
โอ้โหสวยงามมากค่ะและนี่คือฝีมือกินหรูหลักร้อยไก่ตุ๋นซีอิ๊วพุทราจีนของน้องทับทิม
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โห ช่างเป็นเมนูที่น่ารับประทานจริง ๆ เลยนะคะ สาวทับทิม ไก่ที่ตุ๋นมาแบบนุ่มละมุนลิ้นละลายในปาก บวกกับน้ำซุปหอมๆ รสชาติเข้มข้น บอกได้เลยคำเดียวว่าอร่อยเวอร์ และที่สำคัญจานนี้ใช้เงินแค่หลักร้อยในการเนรมิตเองนะคะ
ทะดามโอ้โห
อุปกรณ์พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วลุยเลยค่ะ
หนูไม่รอแล้วนะพี่ปอ
ยกเลยค่ะคุณยกทั้งชิ้นเลยอื้อหือ
ค่ะมาเล ย ว้าว
น่ากินมาก
แล้วเนื้อคือเปื่อยมากร่อนออกจากกระดูกเลยนะคะ
โชว์ค่ะโชว์ความร่อนของเนื้อนะคะ
นี่ค่ะ นี่ๆๆให้ดูว่าแบบว่ามันแบบร่อนง่ายมาก
เนื้อนุ่มมาก
อันนี้เราแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
จ้า อื้อหืออร่อยมากบรรยายหน่อยบรรยายหน่อยค่ะอร่อยยังไง
ค่ะ มันรู้สึกว่าแบบว่าไก่มันละลายในปากได้เลยค่ะพี่ปอมันืนุ่มลิ้นมากๆอ่ะ
อ ม ใช่ค่ะ
ตัวน้ำซุปนะจะบอกว่ามันหอมมากนะคะเพราะว่าเราอ่ะได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศได้รสชาติของน้ำซุปที่มันแทรกเข้าไปอยู่ในเนื้อไก่ด้วย
ใช่ สุดยอดเพราะเรามีซอสหอยนางรมตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองทุกอย่างที่เราปรุงต้องอร่อยแน่นอนนะคะสุดๆไปเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ
วันนี้น้องทับทิมมาบ้านอิ่มสุขทั้งทีนะคะฝากผลงานให้กับแฟนคลับหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลเพลงของอาทิมนะคะที่เป็นแบบซิงเกิลล่าสุดเป็นโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของอาทิมนะคะกับเพลง Baller Baller ค่ะสามารถเข้าไปฟังได้ที่ YouTube Channel ช่อง Rusa Music นะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของอาทิมหรือว่าความเคลื่อนไหวอัปเดตต่างๆของอาทิมได้ทุกๆแพลตฟอร์มออนไลน์ของอาทิมเลยค่ะชื่ออัญรินสวีทนะคะทุกช่องทางเข้าไปกดติดตามได้เลยค่ะ
นี่ต้องไปเชียร์น้องทับทิมเยอะๆนะคะแล้วก็ขอใช้ประโยควัยรุ่นหน่อยนะ support ผู้หญิงคนนี้
นี่
นี่เพราะว่าเธอคือนางฟ้าใจดีเป็นนางเอกขวัญใจของปอด้วยนะคะทุกอย่างที่เป็นผลงานของน้องทับทิมทุกคนติดตามมาอย่างยาวนานมีคุณภาพและที่สำคัญยังมีจิตใจที่จะแบ่งปันสู่สังคมอีกด้วยตรงนี้แหละก็เลยอยากจะให้กำลังใจเต็มๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ส่วนน้องทับทิมแบ่งปันมุมอิ่มสุขแบบง่ายๆให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ถ้าทีมว่าทุกคนนะคะสามารถสร้างความสุขง่ายๆให้กับตัวเองโดยการคิดบวกค่ะคิดดีทำดีอย่างที่ทีมบอกไปนะคะมันสามารถดึงดูดความสุขมวลความสุขความดีเข้ามาหาตัวเราได้จริงๆค่ะ
ค่ะ และความอิ่มสุขก็จะเกิดขึ้นในหัวใจของคุณอย่างแท้จริงเหมือนกับนางเอกของเรานะคะน้องทับทิมวันนี้ขอบคุณมากที่มาบ้านอิ่มสุขค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ 14:45 น.ทาง Workpoint ช่อง
23 ค่ะ
และกลับมาพบกันใหม่นะคะใน
บ้านอิ่มสุข
บ้านอิ่มสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด